แก้วได้แต่งงานกับทิม ตอนนี้เธอตั้งท้องแล้ว และก็ใกล้จะคลอด ทิมก็ไปทำงานอยู่คนเดียว พอแก้วท้องแก่ แก้วก็เลยลาคลอด แก้วไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน ส่วนทิมนั้น ก็เหลือแต่พ่อ แม่ของทิมก็เสียไปแล้ว ทิมไม่ได้อยู่บ้าน ดูแลภรรยา เพราะเขาทำแต่งาน ทิมก็เลยโทรให้พ่อ มาดูแลลูกสะใภ้ แทนทิม ตอนที่เธอจะคลอด ทิมบอกกับพ่อว่า เดือนหน้า ให้พ่อลงมาเลย เพราะแก้วจะคลอดแล้ว แต่พ่อบอกว่า พ่อเป็นผู้ชายนะ จะให้ดูแลลูกสะใภ้ อย่างใกล้ชิดได้ยังไงกัน ทิมก็เลยบอกกับพ่อไปว่า ไม่เป็นไรหรอก ก็แค่ อยู่เป็นเพื่อนแก้วก็เท่านั้น เวลาแก้วจะเอาอะไร เขาก็ยังไม่แข็งแรง คุณพ่อก็ช่วยหยิบก็แล้วกัน ทิมบอกกับพ่อ พ่อก็เลยตกลงรับปาก พ่อของทิมนั้น ท่านก็อายุ เพียงแค่57 ปีเท่านั้น ก็ยังไม่แก่สักเท่าไหร่ ตอนที่อยู่ที่บ้านนั้น ทิมบอกกับพ่อว่า ถ้าคุณพ่อเหงา ทิมก็บอกให้พ่อแต่งงานใหม่ได้เลย แต่พ่อต้องดูคนหน่อยนะ เลือกคนที่รัก และไว้ใจได้ เพราะคุณพ่อเองนั้น ไม่ใช่คนฐานะยากจนสักเท่าไหร่ กลัวว่า เมียใหม่ของพ่อนั้น จะมาหลอกลวง เอาเงินของพ่อไปหมด คุณพ่อบอกกับทิมว่า เดี๋ยวพ่อจะหาเอง ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ แต่ผู้หญิงคนนั้น เขาอายุยังน้อย ทิมก็เลยคิดว่า อยากให้พ่อเลือกดูเยอะๆ เอาคนที่เหมาะสม พ่อก็เลยรับปาก แค่คบกันอยู่เฉยๆ หลังจากนั้นได้ไม่นานนัก ก็ถึงวันคลอดของแก้ว พ่อของทิมเดินทางลงมา วันนั้น ทิมยังทำงานไม่เลิกเลย แก้วปวดท้อง คุณพ่อมาถึงพอดี คุณพ่อก็เลยขับรถ พาแก้วไปที่โรงพยาบาลทันที แก้วเป็นยังไงบ้างลูก อดทนไว้ก่อนนะ ค่ะพ่อ คุณพ่อมาเหนื่อยๆยังไม่ได้พักผ่อนเลยนะคะ ไม่เป็นไรหรอกลูก หลานของพ่อจะเกิดทั้งที พ่อยินดีจ้า พ่อบอกกับลูกสะใภ้ จากนั้นไม่นานนัก พ่อของทิมก็พาแก้ว มาถึงโรงพยาบาล คุณหมอรับตัวแก้วเข้าไปข้างในแล้ว ส่วนคุณพ่อนั้นนั่งรออยู่ข้างนอก คุณพ่อทำอะไรไม่ถูกเลย ตอนนั้นมันก็นานมากแล้ว ที่ภรรยาของคุณพ่อคลอดลูก แต่ตอนนี้ ทำอะไรก็ไม่เป็น รอให้หมอบอกอย่างเดียว แล้วก็รอให้ทีมเลิกงาน เขาจะได้เดินทางมาที่นี่ จากนั้นไม่นานนัก แกก็คลอดลูกออกมาแล้ว คุณหมอเดินออกมา พ่อของทีมเดินไปหาหมอ แล้วก็ถามหมอว่า คุณหมอครับ หลานของผมเป็นยังไงบ้างกับลูกสะใภ้น่ะ ปลอดภัยดีไหม คุณหมอยิ้มให้กับคุณพ่อ หลานของคุณกับลูกสะใภ้ปลอดภัยดีครับ คุณพ่อยิ้มอย่างโล่งอก ทิมก็ยังไม่เลิกงานกลับมาเลย คุณหมอครับ ผมเข้าไปเยี่ยมหลานได้ยัง อ๋อได้ครับ จากนั้นพ่อของทิมก็เปิดประตูห้องเข้าไป มองเห็นลูกสะใภ้นอนหลับอยู่ คงจะอ่อนแรงเพราะคลอดลูกนั่นเอง พ่อของทิมเดินตรงไปที่หลาน หลานหน้าตาน่ารักน่าชัง คุณพ่อยืนยิ้มอยู่คนเดียว จากนั้นไม่นานนัก ทิมก็เลิกงานและเดินทางมาถึงโรงพยาบาล ทิมเดินเข้าไปในห้อง เห็นพ่อของเขา ยืนจ้องมองหลานอยู่ ทิมก็เลยยิ้ม คุณพ่อครับสวัสดีครับ อ้าวทิม เลิกงานแล้วเหรอ ครับคุณพ่อ แก้วเป็นยังไงบ้างกับลูกของผมน่ะ แก้วนอนหลับไป สงสัยคงจะเพลียน่ะ ส่วนลูกของแก ก็อยู่นี่ไง น่ารักน่าชังมากเลย เหรอครับคุณพ่อ ขอผมดูหน้าลูกหน่อยสิ ทิมบอกกับคุณพ่อของเขา จากนั้นสองพ่อลูก ก็ยืนมองเจ้าตัวเล็ก ด้วยความดีใจและตื่นเต้น สักพักหนึ่งคุณหมอก็เลยเดินเข้ามา คุณหมอเดินตรงไปที่คนไข้ แก้วรู้สึกตัวพอดี อ้าวแก้วฟื้นแล้วเหรอ ค่ะ ลูกเป็นไงบ้างคะทิม ลูกแข็งแรงดีจ้า แก้วพักผ่อนเยอะๆเถอะ เดี๋ยวก็จะได้กลับบ้านเราแล้ว เดี๋ยวหมอจะฉีดยาให้นะคะ พรุ่งนี้ก็กลับบ้านได้แล้ว ถ้าเธอแข็งแรง ขอบคุณมากครับคุณหมอ ค่ะ พอฉีดยาเสร็จแล้ว พยาบาลก็เดินออกนอกห้องไป พ่อกับทิมมานั่งคุยกัน ส่วนแก้วนอนพักผ่อน ทิม พ่อดีใจที่สุดเลย กลับมาถึงก็พอดี แก้วปวดท้องมาก พ่อก็เลยรีบขับรถพามาเลย ขอบคุณคุณพ่อมากนะครับ นี่ถ้าไม่ได้คุณพ่อ สงสัยแก้วจะเป็นยังไงไม่รู้ มันไม่เป็นไรหรอก แก้วก็แข็งแรง ครับ ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง ลูกและเมียผมไม่ปลอดภัย สองพ่อลูกคุยกันอย่างมีความสุข คนหนึ่งก็เพิ่งได้ลูก ส่วนอีกคนหนึ่งก็เพิ่งได้หลาน ลูกชายของทิมเป็นเด็กน่ารักมาก ผมดำเต็มหัวเลย รุ่งเช้าพ่อหมอฉีดยาให้กับแก้วอีกเข็มแล้ว คุณหมอก็บอกว่า กลับบ้านได้ คืนนั้นทิมนอนอยู่ที่โรงพยาบาลกับคุณพ่อของทิม และทั้งสามคน สี่กับเจ้าตัวเล็ก ก็พากันเดินทางกลับบ้าน เมื่อไปถึงบ้านแล้ว ทิมก็จัดสถานที่ ห้องหนึ่งไว้พ่อพัก แล้วภรรยากับลูกก็อยู่อีกห้องหนึ่ง คุณพ่อครับ พรุ่งนี้ผมก็จะไปทำงาน ถ้าคุณพ่ออยู่ผมก็จะไม่หยุด เพราะรายจ่ายของผมมันก็เยอะ ไม่เป็นไรหรอกลูกไปเถอะ เดี๋ยวพ่อจะดูแลแก้วเอง พ่อยังแข็งแรงอยู่ แก้วยิ้มให้กับพ่อสามีของเธอ แก้วกับพ่อสามีไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันหรอก เพราะเธอแต่งงานแล้ว เธอก็ย้ายลงมาอยู่กับทิมที่กรุงเทพ แต่พ่อของทิมนั้นอยู่ที่บ้านคนเดียว บอกให้ลงมาอยู่นี่ด้วย พ่อก็บอกว่าชอบอยู่แบบนั้นดีกว่า สบายใจดี รุ่งเช้า ทิมก็ไปทำงานตามปกติ แก้วรู้สึกตัวแล้ว คุณพ่อคะ พ่อ ว่าไงแก้ว คุณพ่อ ชงนมให้กับเจ้าตัวเล็กหน่อยนะคะคุณพ่อ ได้สิลูก ตอนนี้น้ำนมหนูยังไม่มาเลยค่ะ แก้วบอกกับพ่อสามีของเธอ ได้สิลูก เดี๋ยวพ่อจัดการเอง พ่อของทิมชงนมให้กับหลานแล้ว หลานหลับไป ท่านก็เลยคิดว่า จะเข้าไปถามแก้วว่าหิวข้าวหรือยัง แต่พอพ่อของทิมเดินเข้าไปในห้องแล้ว ท่านไม่ได้เคาะห้องหรอก ท่านมองไปเห็น แก้วนั่งหันหลังให้อยู่ ไม่รู้ทำอะไร ท่านเองก็นึกสงสัยและแปลกใจว่า แก้วทำอะไรก้มหน้าก้มตาทำแบบนั้น ท่านก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆ แก้วกำลังบีบเค้นน้ำนมของเธอ เพราะน้ำนมยังไม่มาเลย คุณพ่อยืนมองอยู่ตรงนั้น กำลังจะเอ่ยปากเรียกแก้ว พ่อเห็นแก้วกำลังรีดน้ำนม พ่อก็ไม่กล้าเรียก เพราะกลัวแก้วจะเขินอาย แก้วบีบน้ำนมยังไงก็ไม่ออก พ่อดูแล้วก็นึกเป็นห่วงลูกสะใภ้ พ่อเคยมีประสบการณ์เรื่องแบบนี้ ตอนนั้น ที่แม่ของทิมนั้น คลอดทิมออกมา แล้วน้ำนมแม่ของทิมไม่มีเหมือนกัน พอพ่อของทิมคิดได้ดังนั้น ก็เลยนึกอยากจะบอกวิธีแก้ว ท่านก็เลยเรียกแก้วเบาๆ แก้ว แก้วตกใจเมื่อได้ยินเสียงพ่อของทิมเรียก คะคุณพ่อ คุณพ่อเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ แก้วไม่รู้เลย พ่อเข้ามาสักพักแล้วล่ะ แล้วนี่ แก้วกำลังรีดน้ำนมให้ลูกเหรอ แก้วดึงเสื้อลงมาปิด เธอเองก็รู้สึกอายพ่อสามีเธออยู่เหมือนกัน ใช่ค่ะคุณพ่อ อย่าหาว่าพ่อยุ่งเลยนะ พ่อพอมีความรู้บ้าง ตอนนั้นน่ะแม่ของทิม ก็เป็นแบบหนูนี่แหละ น้ำนมไม่มา แล้วคุณแม่ทำยังไงเหรอคะคุณพ่อ ก็คุณพ่อนี่แหละ ช่วยบีบน้ำนมให้กับคุณแม่ จนมีน้ำนมออกมา ถ้าเราไม่บีบออก อันก้อนๆน่ะมันก็จะไปตัน เดี๋ยวลูกของเธอก็จะไม่ได้กิน แต่หนูบีบตั้งนานแล้วนะคะคุณพ่อ มันก็ไม่มาสักที หนูเจ็บปวดระบมไปหมดแล้ว พ่อก็อยากจะช่วยเธอนะ แต่ เธอเป็นลูกสะใภ้ของพ่อ พ่อก็ไม่ค่อยจะกล้าทำสักเท่าไหร่ แก้วคิดว่า เธอหมดหนทางแล้วจริงๆ ถ้าเป็นอย่างที่พ่อว่า ตอนนี้เธอทรมานมาก น้ำนมไม่ไหล หน้าอกของเธอเก็บตึงไปหมดเลย เธอก็เลยตัดสินใจ บอกพ่อสามีไปว่า คุณพ่อคะ ที่คุณพ่อบอกว่าจะช่วยแก้วนะ จะช่วยยังไงเหรอคะ ก็ช่วยรีดนมนั่นแหละลูก แต่หนูจะกล้าให้พ่อทำเหรอ หนูไม่มีทางเลือกจริงๆค่ะพ่อ คุณพ่อช่วยหนูหน่อยนะคะ จะดีเหรอลูก ไม่เป็นไรหรอกค่ะพ่อ หนูไม่ถือหรอก ถ้างั้นก็ได้ เดี๋ยวพ่อช่วยนะ ค่ะ จากนั้น พ่อของทิม ก็บอกให้แก้วนั้นเปิดเสื้อขึ้นไป พอแก้วเปิดเสื้อขึ้นไปแล้วนั้น เธอก็รู้สึกเขินอยู่เหมือนกัน ขนาดพ่อแท้ๆ เธอก็ยังจะรู้สึกเขิน แต่นี่เป็นพ่อของสามี ความเขินความอายของเธอ ก็คงจะมากมายอยู่พอดู แต่เธอก็คิดถึงลูกน้อยของเธอ ถ้าพ่อไม่ช่วย ถ้าเกิดน้ำนมเธอไม่ไหล เธอเองก็คงจะเจ็บปวด ลูกก็จะไม่มีน้ำนมทาน เธอก็เลยตัดสินใจว่า จะไม่อายต่อไปแล้ว พ่อคะ หนู เปิดแล้วนะคะ คุณพ่อช่วยหนูหน่อยค่ะ แก้วบอกกับพ่อสามีไป ส่วนพ่อสามีของเธอนั้น พอมองเห็น ตรงนั้นของลูกสะใภ้แล้ว ก็มีความรู้สึกว่า มือไม้สั่นไปเลยทีเดียว ถึงจะเป็นลูกสะใภ้ก็เถอะ พ่อเอง ก็รู้สึกเคอะเขินอยู่เหมือนกัน แต่ว่า ท่านก็เป็นห่วงหลานแหละ ท่านก็เลยตัดสินใจ มา เดี๋ยวพ่อจัดการให้เอง จากนั้น พ่อก็ลงมือ ค่อยๆ เค้นเอาน้ำนม ของแก้วออก แก้วรู้สึกว่าเคลิบเคลิ้มผ่อนคลาย เธอทำเองไม่มีแรงที่จะทำเลย เพราะแก้วก็เพิ่งคลอดลูกมาใหม่ ส่วนพ่อยังกับมืออาชีพเลย จากนั้น น้ำนมแก้วก็เริ่มมา พ่อยิ้ม นั่นไง ใกล้สำเร็จแล้ว แก้ว เป็นไงบ้างล่ะลูก พ่อถามลูกสะใภ้ออกไป ดีค่ะคุณพ่อ ผ่อนคลายดีค่ะ แก้วเอง ไม่ได้มีอะไรกับทิม มาตั้งแต่ตอนท้อง8 เดือนแล้ว แต่เมื่อมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ เธอก็รู้สึกบังคับใจตัวเองไว้เหมือนกัน พ่อ มองแก้วที่นอนหลับตาพิมพ์อยู่ พ่อเองก็รู้สึกเคลิบเคลิ้ม พ่อเองก็รู้สึกเคลิ้มไปเหมือนกัน เสียงรถวิ่งเข้ามาจอด ทั้งสองตกใจ พ่อรีบสลัดมือออก แก้วดึงเสื้อลงปิด คงเป็นเสียงรถทิมนั่นเอง แก้วเป็นยังไงบ้าง เสียงทิมตะโกนถามเมียของเขาด้วยความเป็นห่วง ส่วนพ่อของทิมนั้น ท่านเดินออกไปหลังบ้านทันที ท่านตกใจมากที่จู่ๆ ทิมก็กลับมาบ้านในเวลานี้ ท่านไปสงบจิตใจอยู่หลังบ้าน อ้าว คุณพ่อไปไหนซะล่ะ คุณพ่อเดินไปไหนไม่รู้ค่ะ แก้วบอกกับทิม แต่เธอไม่กล้าบอกสามีเธอหรอกนะ ว่าเธอให้พ่อทำอะไรให้เธอบ้าง เธอคิดว่า จะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ และเธอก็จะบอกพ่อสามีเธอด้วยว่า ห้ามบอกเรื่องนี้กับทิมอีก ทิมวันนี้เขาลางานครึ่งวัน เขาก็เลยรีบกลับมาบ้าน เพราะเขาคิดถึงเมียกับลูกของเขา